มีคนไหมนะ
เขาประจำเลยเขาจะคอยบอกกันนะ
เขาเห็นไหม
เขาไม่ได้บีบแต่รถไฟเห็นอีกทีก็ชนแล้วชนตอนบีบ
ตอน เหรอ แล้วตอนนั้นเราอยู่ตรงไหนอะน้อง
หนูอยู่บนระเบียงบนด่านหน้าบ้านนะคะ
เหรอ เหรอแล้วเห็นตอนมันชนไหม
เห็นก็แบบว่าเขาขับเข้ามารถไฟเขาก็มาเหมือนกันแล้วเหมือนกับแบบทางรถไฟคงจะไม่รู้ว่าไอเนี่ยแม่ว่าเขาจะขับออกเข้ามา
อืม อืม
ก็ชนบีบพอชนปุ๊บเขาก็ถึงจะบีบ
เหรอแล้วตอนนั้นมีกี่คนอะในนั้นเห็นละ
ไม่ทราบค่ะเพราะอยู่บนบ้านมันตึกนู่น
เหรอ เหรอแล้วได้ยินเสียงเป็นไงบ้างอะ
ดัง
เหรอ
ได้ยินกันทั้งนั้น
แล้วลงมาช่วยเขาเปล่าหรือว่ายืนดู
อีที่ปังเลยอะอยู่บนบ้านชั้น3นะคะลงไม่ทันหรอก
เหรอ
ครับ ครับผม ครับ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 ประกันครับพี่ประกัน
ตอนนั้นมายังไงพี่ตอนนั้นมายังไงมายังไงครับ
นะ ตอนนั้นผมเลี้ยวเข้ามาแต่ตอนนี้ว่าคือหนึ่งตรงนี้มันไม่มีที่กั้นไงพี่ผมก็ลืมมองตอนนี้ ผมเห็นถึงรถไฟแค่นี้แล้วผมก็เหยียบคันเร่งกาให้พ้นไง
อ่า
พอดีมันอยู่ท้ายมันไม่พ้นนะพี่
อ่าแล้วไงต่อครับ
ก็แค่นั้นโดนชนเลยลงนี่เลย
แล้วผู้โดยสารมีทั้งหมดกี่คน
ผู้โดยสาร4 คนก็บาดเจ็บ2
เหรอ
ผมคนขับครับผม
สาเหตุเพราะอะไรที่ถูกชนเนี่ยมะคาดว่าไม่มีตัวกั้นหรือว่าไง
ไม่มีตัวกั้นครับผมก็คือถ้ารถไฟจะมาถึงก่อนจะกั้นน่าจะประมาณกั้นสักกิโลหนึ่งโอเคตัวกั้นลงก็จะไม่มีอะไรพี่
อ่าแล้วในส่วนนี้
เนี่ยเขามาติดเอาไว้แต่เขาไม่มีคนกั้นหรอกเนี่ย
เขามีบีบแก๊สผมมาถึงแล้วอะคือมาถึงแล้วอะต้องเหยียบต้องรีบเหยียบส่งอะพี่ใช่ป่ะ
เขามาติดเอาไว้นานแล้วนะแต่คนกั้น แต่ซอยสอง
ไม่พูดว่ามีแนวกั้นอะไรไง
บอกว่าเนี่ยเขามาติดเอาไว้อะไรวะอะไรวะ ที่อะไรอบตหรืออะไรเอ๊ะไม่ใช่
อ่า
นั่นแหละเขามาติดเอาไว้แต่เขาไม่มีคนมากั้น
อ่า อ่า
รถไฟก็คิดว่ามีคนกั้นบางทีคนก็นึกว่ามีคนกั้นใช่ไหมแต่ซอยสองแล้วจะบอกประจำ
ครับ ครับ
จะบอกบางคนจะโดนว่ามันว่าให้อีกด้วยบอกรถไฟยังมาอีกไกลมันว่าให้อีกด้วย
แล้วเส้นทางนี้โดนประจำไหม
ประจำ
ประจำเลยใช่ไหมครับ
โดนประจำ
เหรอ แล้วอยากจะฝากอะไรไหมให้หน่วยงานที่แบบช่วยเหลือเรื่องการ
มันไง
กั้นทาง
ก็ต้องให้พวกรถเนี่ยคอยระวังกันเองใช่ไหม
เหรอ ฮะ
ไอ้รถไฟนะเขาไม่มีผิดหรอกใช่ไหมทางของเขา
ครับ ครับ ก็คือสรุปแล้วก็ต้องระวังเอง
ก็ให้พวกรถเนี่ยคอยระวังกันเอง
อ๋อแต่เห็นเหตุการณ์ไหมครับ ตอนนั้นเห็นไหมตอนนั้นอ่ะ
ต้องถามทาง
ไปเก็บตัวอย่าง ที่ขามส่งโรงพยาบาลก่อน ตรงนี้คือจะมาพักกินข้าวเที่ยงกัน เข้าเที่ยงแล้ว
กินข้าว
ครับผม
แต่มาถึงพอถึงจุดเกิดเหตุแล้วยังไง
มองเห็นแล้วพี่มองเห็นหัวรถแล้วผมเหยียบส่งไม่ทันแล้วคือมาถึงแล้วกะจะไปส่งหัวรถอยู่ตรงนู้นแล้วเนี่ยตรงนี้
เห็นหัว รถแต่เหยียบส่งไม่ทัน
ครับประมาณสัก3 เมตรได้เห็นหัวรถแล้วจะทำไง
3 เมตรก็เลยโดนชนท้าย
โดนชนท้ายแล้วเหยียบส่งคือเหยียบไม่ทันแล้ว
ไฟเปิดบูนะว่า
นั่ง
คงไม่เป็นไรมาก
ถามไม่ถามแล้วนะ